มดดำประชุมสายหนุ่มกรรชัย แนะทางออกให้เจนนี่ เบิกเงินล้านไปเคลียร์ แต่เจอเถียงกลับ เรียกว่าเป็นดราม่าที่คนยังให้ความสนใจครับสำหรับกรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับเก้าเกริกพลครับแม้ต่างฝ่ายจะออกมาพูดในมุมของตัวเองแล้ว แต่เรื่องนี้ครับยังไม่มีทีท่าว่าจะจบ เพราะเก้านะครับได้เข้าไปปรึกษาทนายเกี่ยวกับการฟ้องร้องเหล่านั้น ล่าสุดนั้นมดดำคชาภาครับพิธีกรฝีปากกล้าได้พูดในรายการตนเองว่าเก้าเกริกพลนั้นไปฟ้องทนายแล้ว ซึ่งทนายบอกว่ามันมีช่องโหว่ของกฎหมายอยู่ ถึงแม้จะไม่มีเอกสาร แต่ก็สามารถฟ้องได้ โดยดาด้าวลินดานะครับพิธีกรร่วมรายการเล่าเสริมว่า จะมีกระบวนการสืบว่าทั้งสองฝ่ายร่วมทำ MV ด้วยกันจริงหรือไม่ ในเมื่อทำด้วยกันจริง แต่ไม่มีการแบ่งผลประโยชน์ให้นั้นศาลก็จะพิจารณาว่าให้แบ่งรายได้ที่รับมา ซึ่งอาจจะไม่ใช่ 70-30 แล้วศาลอาจตัดสินใจเป็นครึ่งต่อครึ่ง คือ 50-50 เลย ถึงแม้ไม่มีสัญญา แต่มีหน้าน้องเก้ามีเสียงร้องของน้องเก้าอยู่ใน MV นั้น ทั้งนี้มดดำคชาภานะครับเล่าผ่านโทรศัพท์ที่ประชุมสาย 3 คน ระหว่างตนเจนนี่และหนุ่มกรรชัย ตนถามเจนนี่ว่ามีเงินเท่าไหร่แล้ว เจนนี่บอกว่าก็พอมีอยู่ ตนจึงบอกให้เจนนี่ไปเบิกเงินมา1 ล้าน แล้วเอาไปเคลียร์หลังบ้าน เอาไปให้พ่อแม่น้องเก้าซะ จะได้ไม่ต้องเป็นหมา แต่เจนนี่ตอบกลับแบบยืนยันว่าหนูไม่ผิด จะไปให้เงินเขาได้ยังไง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้ว ไม่ทันแล้ว เพราะเขาจะฟ้องแล้ว จากนี้คงเสียเงินล้านห้า2 ล้านอยู่นู่นแหละ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ